วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และพิธีบายศรีสู่ขวัญสานสัมพันธ์พี่น้องชาววิทยาศาสตร์ ณ หอประชุมจามจุรีสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เพิ่มศักดิ์ยีมิน คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวเปิดกิจกรรม จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องทักษะการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย และทักษะการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข โดยครูสุพรรณพรหมภา ครูคศหนึ่ง โรงเรียนชุมชนประสานมิตร อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม และต่อด้วยการแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างนักศึกษาใหม่กับนักศึกษารุ่นพี่ ซึ่งเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักศึกษารุ่นพี่กับรุ่นน้อง วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พร้อมด้วยหน่วยงานผู้สนับสนุน ร่วมส่งมอบนวัตกรรมและเทคโนโลยี ณ ที่ว่าการอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ศักดิ์ไทย สุรกิจบวร รองประธานคณะอนุกรรมาธิการบูรณาการบริการวิชาการ การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภา พร้อมด้วยนายธีรวัฒน์บุญสม ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีพร้อมผู้บริหาร และคณะนักวิจัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมส่งมอบนวัตกรรมและเทคโนโลยีให้กับชุมชนวิสาหกิจจำนวน สาม กลุ่มได้แก่ กลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูข้าวพันธุ์พื้นเมืองหอมดอกหัง ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร จำนวน ห้า นวัตกรรมและเทคโนโลยี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสุขใจสมุนไพรไทยเต่างอย ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร จำนวน สี่ นวัตกรรมและเทคโนโลยี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทยหนองบัว ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร จำนวน ห้า นวัตกรรมสืบเนื่องจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้รับทุนอุดหนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในการดำเนินโครงการการยกระดับผลผลิตทางการเกษตรในพื้นที่แล้งด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับชุมชนท้องถิ่นจังหวัดสกลนคร โดยได้นำองค์ความรู้ในการบริหารจัดการทรัพยากรท้องถิ่น นวัตกรรมและเทคโนโลยีจากพลังงานทดแทนจำนวน สิบ ชุด ส่งมอบให้กับกลุ่มวิสาหกิจดังกล่าว เพื่อช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตให้ได้มาตรฐานยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวให้ดียิ่งขึ้น